สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในสองแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน
ลาบเป็ดพี่น้อง
ลาบเป็ดอุบล
แล้วก็แล้วก็ต้ม มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆนำกัน
ต้มเป็ด
ลาบเลือดพุ่นนะใส่เลือด
มื้อนี้ให้ขาย
อืม คล้ายๆมันบ่โอ้ใส่บีบ่ เอาก่อนสิไปกินพี่น้อง ฝากแน่กันแล้วกัน <laughs> ครีมหน้าขาวสบู่หน้าใสแล้วก็เซรั่มนะพี่น้องนะ อันนี้สองอย่างนี่สองร้อยเจ็ดสิบบาทอ่ารวมส่งแล้วเด้อพี่น้องสามอย่างนี่สี่ร้อยยี่สิบบาทรวมส่งแล้ว อืมบ่หลายดอก แล้วก็พี่น้องที่ชมทั้งเพจเนาะพิมพ์เข้ามาสนใจระบบมันก็สิดึงเข้าไปเองแต่พี่น้องทั้ง YouTube กดลิงก์นะครับผมเดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ให้พี่น้องกดได้เลย มันจะเข้าแชทพอดีเลย เอาไปแซ่บๆกันพี่น้อง
มีสองสูตรจ้ะสูตรน้อยกับสูตรใหญ่
อืม
ลาบเป็ดอุบล
แซ่บไหม แบบเลือดๆเลยพี่น้องพี่น้องมันเห็นไหมใกล้ๆ
อยากกินขมก็ได้ใช้บี
เลือดๆเลยพี่น้อง อืม
นี่วิว
ส่วนหอนมีแห้ง
วิวอยู่เฮียน เฮียนที่กำลังเฮ็ดล่ะพี่น้อง เย็น ฝนตกก็เลยบ่ไปถ่ายข้างนอก
มันพอดึงออกคือผักหล่น
อืม
<laughs>
ไผเคยกิน ทอดแบบบักมี่
แล้วก็ลาบอยู่
อืม
เข้ากันคักได้อพี่น้อง
อืมเป็นไง
คักอยู่
แซ่บมาก
เนี่ยพี่น้องเพิ่นถาม ถ่ายเฮือนให้เบิ่งแหน่ <laughs> บ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแล้วกันสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ กำลังครึ่งทาง
แบบนี้ สาหร่ายอีสาน
อืม แซ่บเนาะ
ส้มๆกำลังดี
อืม กินแล้วแซ่บนะ เงียบกันเงียบพร้อมกันได้เลย
อืม
<laughs> ฝนตกพี่น้องก็เลยได้มาถ่าย อยู่ในเฮือน ในเฮือนแล้วบ่ทันเป็นเฮือนอยู่ <laughs>
อื้อหือ ถ่ายไปสามสี่อันแล้วเต็มแล้วกล่อง
อืม อืม ยำหิน <laughs> จับจะนำนี้ ผักสดๆจากสวน ปลอดสาร อาจจะมีเสียงลมเขาไม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ไหลฝูง <laughs> ฝูงบินต่ำ เป็นยังไง
นัว
เออมันมีทอด
อืม ไม่กินข้าวบ่
อืมโอเค นี่ล่ะบ่กินข้าวป่ะเด้อ หืม อ๋อ เกินเครื่องคืน หืม ไม่อยากกิน
ขอมุมมาละ งอนไหมบ่
อืม
กินแบบเงียบ
อืม ว่าสิถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่ง ฝนพัดไล่ <laughs> ตกมาหลายเทื่อนะ คือหิวข้าวแห้งแล้วกินบ่ปาก
<laughs> ใช่บีน้ำคมบ่
ขมอยู่บ่ปานใด
เหรอ
อืมแต่กี้กินขมบ่ได้เลยซุมื้อนี้มาโลด <laughs> สู้บ่ได้อย่างเดียวก็คือมะระตอนนี้ ผักสะเดาก็ได้นะ <laughs> ยังเร็วหาหยังอยากได้น้ำส้มบ่
อืม สวนทางกันอยู่เนาะเอ้า
หึ สาน้ำสาน้ำ เนี่ย
แซ่บ
กินบ่ปาก <laughs> กินบ่ปากเลยพี่น้อง มาเลยครับนะ แซ่บๆนำกัน
อิหยัง
อืม
ใบมอน
ใบมอน
อืม
เปรี้ยวปะ มันออกแบบไหน
บ่เปรี้ยวอยู่ใบมอน เพิ่มความนัว เหมือนใบอันนั้นแหละ
ใส่ เดี๋ยวน้ำอยากปะ
บ่
<laughs> เอามัน
อิหยัง เนี่ย
อืม
กินน้ำนะ
หึ น้ำปะ
ไปยัง
กินน้ำหรือกินหยัง
น้ำ อหย่างมัน กินกันแบบเงียบเชียบ ไปยัง
เอาแบบว่ากินอ่ะ กินก่อนเด้อ
เอาได้
แบบซิมเบิ่งไงว่ามันแซ่บบ่
เข้มยัง
ซิมน้ำ
อิ่ม
โอ้แซ่บนัวครับพี่น้องเลย เสียงนก
กินเก่งแท้
ยังยิ้มเหรอ
อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง โดนๆได้กิน
ยิ้มก็ลาพี่แล้วเนาะ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากิน ลาบเป็ดอุบลก็ต้มเป็ดพี่น้องจ้า กลับบ้านมาก็เพิ่งได้กินนี่แหละแซ่บ อ่าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราสองคนเนาะ
อืม
สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็
ขอตัวลาลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกัน
ขอตัวลา
คลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
ครับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ